กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกอะช่วงนี้เผือกแล้วเนาะก็ไปเผือกเรื่องราวของคุณสงกรานต์คุณแมทกันหน่อยนะคะ
ยังไม่จบเหรอ
คือมันไม่ได้ไปเชิงว่าเอ๊ะเขาไปเที่ยวไหนอะไรไงแล้วมีภาพมาแต่ว่าอันเนี้ยเป็นกรณีที่ว่า
อืม
น้องปีใหม่
ทำไมอ่ะ
ก็กิจกรรมที่โรงเรียนแล้วแบบว่าเหมือนกับเอ๊ะคุณสงกรานต์ทำไมไม่ได้ไปดูอะไรอย่างนี้
เอา
ใช
เอานะน้องขาบางทีมันก็ต้องปล่อยๆเขาไปบ้างนะ
่ ไม่แต่ว่าประเด็นเนี้ยคือมันมีเพจดังเพจหนึ่งเขาเอาภาพนี้มาลง
แต่แอปไปใช่ไหมแอปไปใช่ไหม
ไป
เขาคงไม่อยากเจอกันแหละ
อ่ะคุณแม่ดูภาพนี้ก่อนนะ คือภาพเนี้ยนะในโซเชียลที่เป็นเพจดังเนี่ยเขาลงพร้อมกับแคปชั่นเนี่ยบอกว่าหนีเที่ยวแป๊บก็เจอดราม่าถึงว่าไม่มีเวลาไปดูแลลูกสาวเล่นละครเวทีหลังมีภาพน้องปีใหม่ลูกสาวเนี่ยเล่นละครเวทีที่โรงเรียนแต่ว่าไร้เงาพ่อสงกรานต์มาให้กำลังใจค่ะคนก็เลยไปคอมเมนต์ว่าก็มัวแต่ไปเที่ยวกับสาวแมทอยู่นะสิอะไรอย่างนี้แต่มันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกนะบอกว่าเหมือนอ่านข่าวแล้วแบบว่าเห็นเขาอยู่นะคะเห็นเขาไปอยู่เหมือนกันเห็นรูปคุณแอฟแล้วข้างหลังเนี่ยถ่ายติดเหมือนเป็นคุณสงกรานต์คนก็เลยแห่เข้าไปส่องรูปว่าเอ้ยตกลงเป็นคุณสงกรานต์ไหม
อ๋อ เออ อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหม
มีคนคอมเมนต์ตอบก่อนว่าเห็นแค่เหมือนค่ะแต่ไม่ใช่สงกรานต์
อ๋อ
แต่ว่าภาพเนี้ยก็พร้อมหน้าพร้อมตา
คือพี่จะบอกอะไรให้น้ำ
คุณตาคุณยาย
คือเขาไปเนี่ย ก็เห็นใจเขานะฮะว่าเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้คุยกันกับแอปนะ
ค่ะ แต่หนูว่าข้างหลังน่าจะเป็นเขานะ
คนไหนล่ะ
ก็ภาพเมื่อกี้อะภาพที่แบบ
ไม่มี
มีก่อนหน้านี้
ไหนดูซิเดี๋ยวดูกลับไปดูหน่อยซิ
หันหลังอะย้อนหน่อยย้อนหน่อย
ไหนล่ะ
นี่ภาพเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ภาพนี้นะ
เมื่อกี้มันเป็นไอ้นี้เออแต่เขาใส่สีขาวเนาะ
ใช่
เอออาจจะไปดูหรือเปล่า
คนอื่นก็ขาวนะคุณแม่
ไม่กลับไปอีกทีกลับไปรูปแรกเลยอะ
แรกๆเลยอะงาน
และรูปแรกที่เราออกมาเมื่อกี้ รูปแรกอะ
เนี่ยขวามือเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปหรือเปล่าอะแต่คนในโรงเรียนจะพูดได้ดีที่สุดนั่นแหละว่าเขาไปหรือไม่ไป
อืม อืม
นี่แหละปัญหาของครอบครัวนะคุณผู้ชมนะฮะที่พ่อแม่ไม่คุยกัน
แต่ว่า ค่ะคุณแม่
เวลาพ่อแม่ผู้ปกครองไม่คุยกันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้แหละ โดยเฉพาะพ่อแม่ที่เป็นคนสาธารณะ
อืม อืม
ก็น่าเห็นใจเด็กๆเรื่องนี้เนี่ย ก็คือแอปเนี่ยเขาก็ใจแข็งแล้วล่ะเขาก็เดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผยเพราะว่า
อืม อืม
อยู่ไปก็เหนื่อยอยู่ไปก็ไม่มีความสุขฉันก็ตัดสินใจออกมาดีกว่าคุณสงกรานต์เนี่ยเขาก็คงคิดว่า
อืม
ชีวิตมันก็ต้องก้าวต่อไป
คุณแม่ไอ้ภาพที่เป็นหลังคุณสงกรานต์เมื่อกี้หนูว่าเป็นคุณสงกรานต์กับคุณแมท
ฮะ แมสเป็นแมสเป็นแมสเป็นแมส
เป็นคุณแมท แต่ว่าภาพที่อยู่ในงานเนี่ยก็
แต่มันดันใส่สีขาวเหมือนกันไงดันใส่สีขาว
โฟกัสที่น้องปีใหม่แล้วค่ะ ก็น่ารักดีนะก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
คือบางทีเนี่ยเราเข้าใจตรงที่ว่าบางทีมีครอบหลายครอบครัวที่พ่อแม่เขาไม่คุยกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อก็รู้สึกว่าไปแล้วไม่รู้จะไปทำไมแล้วก็ไปเจอญาติทางฝ่ายที่ตัวเอง
อืม ไปแล้วรู้สึกอึดอัดไม่ดี
เขารู้สึกอึดอัด
เออ
นะฮะ แอปก็รู้สึกอึดอัดที่มาเพราะว่าเขาก็ยังรักกันอยู่แต่เขาคงไม่อยากจะเจอกันก่อนในช่วงเวลานี้
ค่ะ
นะฮะส่วนสงกรานต์เนี่ยเขาก็คงจะแบบว่าไปแล้วก็รู้สึกเขินก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปดีกว่า
อืม
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าเห็นใจก็ไม่ใช่สองคนนี้
คือ
สิ่งที่น่าเห็นใจก็คือลูก
อืม
นะฮะก็คือลูกของเขาเองนั่นแหละค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยต่อให้พ่อแม่ไม่รักกันแล้วหรือเลิกกันไปแล้วหรือหย่ากันไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าลูกก็ยังเป็นลูกของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปให้กำลังใจลูกในการเล่นละครเวทีบางทีเราก็ต้องทิ้ง
อืม
ไออารมณ์พวกนี้ออกไปนะฮะแล้วก็แสดงบทบาทของความเป็นพ่อเป็นแม่
อืม หน้าที่
หน้าที่ที่มันสมควรที่จะต้องกระทำด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแฟนคลับช็อกก้องห้วยไร่แต่งแล้วแต่งงานแล้วเหรอ
แต่งแล้วแต่งแล้วก็
ก็ไม่แปลกนี่
น่าจะแต่งแล้วจริงๆเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ใช่ปีนี้ค่ะก็คือปีที่ผ่านมานั่นแหละเพราะว่าเหมือนกับ ภาพเนี้ยนะคะเดี๋ยวขอเล่านิดนึงก็คือว่าแฟนๆเนี่ยเขาก็เกิดการตั้งข้อสงสัยแล้วก็มาสังเกตกันว่าเอ้ยแท้จริงแล้วเนี่ยคุณก้องเนี่ยเขาแต่งงานแล้วหรือยังแล้วแต่งไปทางการเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าคนเนี่ยเขาพูดถึงภาพที่คุณก้องเนี่ย คือถ่ายรูปแบบนี้อีกครั้งแล้วก็ตอนเดี่ยวอะเดี่ยวปีที่แล้วคุณแม่ได้ไปดูไหม
ไม่ดูค่ะ
เดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่12ที่คุณโน้ตพูดอะ
ไม่เคยดูเลย
มันมีช่วงหนึ่งที่คุณโน้ตอะเขาหยิบยกที่ว่าไปเป็นประธานงานแต่งคุณก้องห้วยไร่
อ๋อเหรอ
เออคนก็เลยคิดว่าเอ้ย นั้นแสดงว่าทั้งคู่คงแต่งกันแล้วจริงๆนั่นแหละ
เออก็แต่งกันไปเถอะค่ะ
เพราะว่าภาพใน IG เนี่ยมีการโพสต์รูปคู่เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วไง
เขาแต่งกันไปเถอะค่ะเขาก็อยู่ในวัยที่จะต้องแต่งงานแล้ว
เออก็ต้องแสดงความยินดีเนาะ
มีชื่อเสียงมีเงินทองแล้วก็มีความพร้อมนะฮะแล้วก็รักกันขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่งกันไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยมาข้ามมาที่ข่าวของคุณหนุ่มกะลาค่ะทำไมคะเธออึดอัดมากเลยกับการใส่กุญแจมือใช่ไหมฮะ
อืม อืม ก็กลางวันร้องเพลงกลางคืนก็เหมือนมาใส่กุญแจมือก็ไม่รู้ว่าแกรู้สึกยังไง
ก็มันเป็นเพราะใครแหละลูกมันก็เป็นเพราะหนุ่มคนเดียวนั่นแหละลูกขาไปร้องเพลงของเขา
เออ ค่ะ
เขาก็ตามมาถึงแกรมมี่แล้วหนุ่มก็ไม่ลงมาคุยไปเคลียร์กับเขาเขาก็ต้องรวบละค่ะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะคะเขาเอาเพลงนี้ไปร้องกว่า 44 แห่งจนถูกดำเนินคดีตามตัวเลยแบบนี้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านของคุณหนุ่มกะลาเนี่ยนะคะเขาก็โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความผ่าน Facebook เขาบอกว่ามาขึ้นศาลที่นครศรีธรรมราชก็บางทีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคร้ายนะต้องเหนื่อยกับเรื่องที่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีคือกลางคืนอ๋อกลางคืนจับไมค์สิพูดวันสลับไอ้
ตกลง กุญแจมือใช่ไหม ไม่ใช่กำไรเพชรนะ
ไม่เขาบอกกลางคืนเนี่ยจับไมค์ไม่คิดหนูบอกกลางวันกลางคืนเนี่ยจับไมค์แต่ว่ากลางวันเนี่ยมาใส่กุญแจมือก็รู้สึกว่าโชคร้ายนะแต่ว่าในความโชคร้ายเนี่ยก็ยังมีสิ่งสวยงามอยู่เพราะรู้ไหมทุกครั้งที่เขาเดินทางไปเกี่ยวกับทำเรื่องคดีเนี่ยเขาจะเจอแต่มิตรภาพดีๆไงเจอคนที่แบบรอให้การต้อนรับดีแบบไม่ได้แบบว่าหวังร้ายคิดร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบมีกำลังใจตลอดทาง
กฎหมายคือกฎหมายลูกนะคะ
อืม
กฎหมายคือกฎหมายเราเป็นบุคคลสาธารณะเราเป็นศิลปินถ้าเราทำผิดกฎหมายเราก็ต้องรับโทษเหมือนคนปกติทั่วไปที่ก็รับกันนะฮะ
ค่ะ
อย่าไปบอกว่าเนี่ยเราเป็นถึงศิลปินแล้วเราไปใส่กุญแจมือเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีเรารู้สึกอึดอัดเนี่ย
อืม
มันไม่ได้หรอกค่ะต่อให้นะคะน้องก้องไม่ใช่น้องก้องชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
น้องกะลาน้องหนุ่มกะลาเขาเป็นรุ่นเหลนที่มหาวิทยาลัยนะฮะก็ มันก็ต้องทำตามกฎหมายนะลูกนะ
อืม
รัฐมนตรีก็ต้องใส่ฮาคิมที่ออกไปก็ยังต้องใส่โซ่ตรวน
ค่ะ อืม
กฎหมายคือกฎหมายอยู่ในประเทศอะไรเราก็ต้องเคารพกฎหมายอันนั้นเราอยู่ในเมืองไทยเราก็ต้องเคารพกฎหมายประเทศเรานะฮะเราละเมิดเราก็ต้องยอมรับนะฮะถ้าเราไม่ละเมิดเราก็ต้องสู้ไปตามกฎหมายแล้วก็สู้ไปตามสิทธิ์ของเรานะฮะ
อืม แต่เขาก็ยิ้มนะคุณแม่
เข้าใจค่ะเข้าใจเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าไปอย่างไปที่นครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยแฟนคลับเยอะนะคะเพราะว่าคนใต้ก็ชอบอยู่แล้วหนุ่มกะลา
ใช่ ให้กำลังใจกันเยอะเขาบอกความทุกข์นี่กลัวรอยยิ้มเขานะ
นะแล้วก็ ผู้ต้องหาเนี่ยก็ รู้จักกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกลัวนะว่าจะเงียบเหงา
ค่ะ
มีเพื่อนไม่ต้องกลัวนะฮะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะน้องหนุ่มนะอย่าไปร้องเพลงเขาอีกเพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
ขนาดเจ้าตัวเจ้าของเพลงที่เขาร้องเขายังไม่กล้าร้องเลย
อืม
เขายังไปร้องเพลงอื่นแล้วเลย
เพลงอะไรคะ
ก็เพลงของเขาไงที่แบบว่า
ก็เป็นเพลงอื่น
เอาเป็นเพลงของเขาที่เขามาอยู่แกรมมี่แล้วอะนะฮะก็ต้องระวังด้วยเพราะเป็นละเมิดลิขสิทธิ์นี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม ค่ะ
มันหลายครั้งมันก็เป็นต่างกรรมต่างวาระนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาที่คนนี้แล้วกันนะฮะหญิงลีเหรอหญิงลีเลิกแตง
อืมใช่ อืม
ปิดฉากรักมาราธอน
หนุ่มนอกวงการเขาคบกันมานานประมาณ5ปีคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ปิดฉากรักแล้วนะคะก็เลิกกันใช้ชีวิตโสดได้ประมาณ3-4เดือนนะ
โอ้แฟนเขาน่ารักเชียว
ฮะ
แฟนเขาหน้าตลอดเชียว
เออหน้าตาดีคุณแม่คุณแม่หญิงลีก็ดูดีขึ้นเยอะนะหลังจากที่ป่วยแล้วก็ตอนนั้นนี่ก็น้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สวยขึ้นแล้วแต่ว่า5ปีที่เขารักกันมานะคะเรียกได้ว่าเป็นรักมาราธอนนะแต่ว่าตอนนี้ยืนยันและสถานะโสดเพราะว่าประมาณ3-4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้คำนี้เลยก็ว่าได้โสดเขาตั้งใจจะหยุดความรักเอาไว้เพราะว่าคิดว่าจะอยู่กับตัวเองให้มันสบายใจเหตุผลเนี่ยสั่งให้ใจหยุดรักเพราะว่าปัญหาที่มันซ้ำซากที่แก้ไขไม่ได้ไงถ้าหากว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองดีกว่าจริงไหมเขาบอกชินแต่ว่าหนุ่มๆก็มาจีบเขาเยอะนะ
ฮะ ฮะ อืม
คือปัญหาเรื่องมือที่3เนี่ยเขาไม่ขอพูดถึงในตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ต่างคนต่างมีชีวิตละแล้วก็มีทางเดินเป็นของตัวเองก็เหลือไว้มิตรภาพวันดีๆที่เคยรักกันนั่นแหละ
ฮะ ฮะ
คนที่มาจีบเนี่ยถ้าถามว่าเป็นคนแบบไหนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องอายุมากก็ได้แต่ถ้าอายุน้อยเนี่ยอย่าเยอะ <laughs> ข่อให้เป็นคนที่แบบว่ามีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติ
อา ฮะ
เข้าใจเรื่องงานของเราดีกว่าว่างานเขาว่าเป็นยังไงเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องใช้รอยยิ้มในการออกสื่อไงยิ้ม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 ถ้าหากว่าในใจมีความทุกข์เนี่ยรอยยิ้มมันก็ต้องยิ้มแม้แต่ว่ายิ้มที่ออกสื่อไปเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่เต็มที่ไงแม่
ฮะ ฮะ อ่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามีภาพยนตร์แล้วมาแล้วนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผี
ใช่ค่ะ อืม
นะจะเป็นผีแนวไหนต้องติดตามนะฮะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ